เฮ้ยมาแล้วครับจังหวะนี้เอาแล้วฮะ ทุกท่านนะโบกมือดักกวักมือเรียกด่วนๆเลยฮะตรงนี้ว่าเบอร์ลินพร้อมนี่จะประชันหน้ากับทาง ออสตาแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วพลิกกลับมาเฉยเลยฮะเหมือนจะรู้อะเหมือนจะรู้นะรู้ได้ยังไงอะเอ้ยรู้ได้ยังไงอะ เหมือนจะมีหน่วยข่าวกองนะฮะหน่วยสืบสวนราชการลับไปล้วงข้อมูลลับทางราชการมาและจังหวะนี้ไม่ต้องหาเดี๋ยวมาให้เห็นเบอร์ลินบอกว่าไม่ต้องหาเดี๋ยวมาให้เห็น เบอร์ลินมากับตีมึงจะหนีทำไมนะฮะรู้จักไหมตีเล็กเมกะจีแล้วก็วิ่งมาแล้วก็เอาเบาเลยแล้วก็บัมกันเลยแล้วก็เรียบแล้วก็เรียบแล้วก็ จังหวะนี้นัวเนียเนปาลนะ นัวเนียเนปาลกันแล้วนัวเนียเนปาลบึมบัมซัมเบ้อะตรงนี้โอ้โหไล่ชนกันอารวาสนะตรงนี้ เดี๋ยวต้องดูกันไฟก่อนนะค่อยไปดูกันบัฟนะครับผมตอนนี้แล้วก็บวกกันโอ้โหอีลุงตุงหนังอีหลังตุงนุงลอยละลิ้วปิวละล่องนะครับ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาลอยลุ่งเข้าทุ่งนา ตอนนี้พุ่งแล้วก็มีฝั่งต่างฝ่ายเริ่มล่วงกันแล้วเริ่มลงกันแล้วนะสีขาวจะเป็นทางฝั่งสตาร์ออสตาอารีนาสีดำเป็นทางฝั่งเบอร์ลินเบอร์ลินมารวมกันตรงนี้อะดูเหมือนว่าจะ แบ่งฝั่งในการบุกนะฮะเอาแล้วนะได้ลงกันอย่างนี้การชนรถก็ไม่มีความหมายแล้วครับตรงนี้ อ๋อมันมีตัวหลุดนะตัวหลุดของทางออสตานะฮะอุ้ยแล้วระเบิดอะไรอะ ระเบิดอะไรอะ มันคือระเบิดอะไรครับอุ้ยระเบิดอะไรอะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ทางเบอร์ลินมีระเบิดอะไรแบบนี้ด้วยแล้วระเบิดอะไรวะน่ะเฮ้ยโอ้ยลอยละลิ้วปิวละล่องเลยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะระเบิดอะไรอะไอ้เหี้ยมีเซตระเบิดด้วยหรอโอ้ยนี่มันเคาน์เตอร์หรือเปล่าแม่เซตระเบิดดูดิโดนระเบิดลอยละลิ้วปิวละล่องเลยแล้วตายป่ะระเบิดมี damage ป่ะ ระเบิดมี damage ป่ะ จังหวะนี้โอ้โหนัวเนียยังไม่มีใครยังไม่รู้เลยว่าใครเพียงพัมไม่เพียงพัมแต่ที่รู้ทางฝั่งของ SMD นะเท่าที่เห็น SMD เหมือนจะนอนกันเยอะอยู่ทางด้านซ้ายอะอยู่ทางด้านตรงเขาโคเคนนะนอนกันเยอะอะตรงนี้แต่ตรงนี้ต้องดูก่อนนะว่าทางฝั่งของ เบอร์ลินนั้นได้ลงจากรถครบหรือยังนะดูเหมือนว่าอยู่บนรถกันเยอะอะตรงนี้ปืนสำคัญปืนค่อนข้างสำคัญต้องชุบกันแล้วต้องชุบกันแล้วและทั้งฝั่งเฮ้ย SMD น้อยเนี่ย SMD เริ่มน้อย SMD เริ่มน้อยยังไงดีอะจังหวะนี้ถ้าไม่ช่วยเพื่อนรับรองว่าแย่แน่ๆแย่แน่ๆแม่จ๋าแย่แน่ๆแม่จ๋ารอบอกไม่ถึงรอบเอวไม่ผ่านเอาแน่ๆโดนแน่ๆเจอเล็กตีเล็กเมกะจีเข้าไปตรงนี้ฮะสายฟ้าจะไหวหรือไม่สายฟ้าจะไหวหรือไม่และโดนเอาได้เหมือนกันนะตรงนี้ได้เหมือนกันนะทางฝั่งของเบอร์ลินก็พยายามชุบอยู่ฮะ พยายามที่จะกระจุกกันไว้อยู่ครับเพื่อไม่แพ้นะแต่ตรงนี้ฮะถ้าเห็นภาพแบบมุมสูงตรงนี้จะเป็นทางฝั่งของออสตานะครับที่คุมเชิงได้ดีกว่าฮะและทางฝั่งเบอร์ลินเองก็น้อยฮะน้อยฮะเพราะโดนโอ้โหเพราะรอบนอกล้นก็ยังบัฟกันอยู่ยังยิงกันอยู่นะฮะแต่รู้สึกว่าปืนทางฝั่งของออสตาไปไหนฮะสตาร์ครับปืนของฝั่งของ STAR TOWN ไปไหนไม่รู้ครับผมเห็นแต่รถคันสีนี่นะอ๋อปืนเล่นพื้นนะแต่ตอนนี้เบอร์ลินก็ไม่ได้ชุบนะฮะเพราะว่าปืนอยู่บนรถเยอะเกินไปหรือเปล่า ปืนอยู่บนรถเยอะเกินไปหรือเปล่าตอนนี้อันนี้ปืนเริ่ม โอ้โหตาเท้าฮะเริ่มคุมแล้วฮะทางฝั่งเบอร์ลินถ้าไม่ชุบผมบอกเลยว่าพังแน่ๆถ้าไม่ชุบอ่ะไม่ชุบเละแน่ๆฮะและชุบอย่างนี้ก็โดนเนี่ยครับชุบตรงกลางๆอย่างนี้เล่นต้องมีแผนนะฮะนี่สตาร์บอกว่าไม่ต้องซ้อมก็จัดให้ได้ฮะ อุ้ย STAR TOWN ไม่ซ้อมเลยนะ อู้แต่เล่นเก่งฮะไม่ซ้อมแต่พร้อมแข่งฮะโอ้โหถือว่าน่ากลัวนะทีมแบบนี้นะไม่เคยเห็นสตาร์ซ้อมเลยแฟมซ้อมชิบหายวายวอดหมดแต่สตาร์ไม่ซ้อมแต่ชนะ ชิวๆเลยฮะตรงนี้ โอ้โหอย่างที่ผมบอกครับแทงถ้าเปิดแทงไปก็เสียเงินเปล่าฮะจริงๆ น้ำเบอร์ลินน่าจะประมาณน้ำล้นอะ เปิดน้ำตลอดอย่างเงี้ยน้ำ10ยังไม่มีใครแทงเลยฮะ ร้านละ500ผมทางแทง SMD เนี่ยไอ้ทาง STAR TOWN เขาก็แทงกันครับ
ครับผม เอาละครับก็
โอ้โห
การว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็สำหรับเสียไม่ได้ครับในไฟใหญ่ ต้องบอกว่านับเป็นไฟใหญ่ที่ไฟลีเนาะพี่โกเนาะ
โอ้โหเรียบร้อยฮะ
เป็นไฟที่ 2นะ
เรียบร้อยครับหมด หมด
ครับ
หมด
ไม่รวมไฟย่อย
ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเหมือนกันไฟนี้ก็
หมด
ต้องมาดูครับว่า STAR TOWN จะทำการบ้านสำหรับเคสที่อุ้มไม่หายยังไงครับหูวงนอกนัวมากครับตรงนี้ครับโอ้โห อันนี้โมเมชั่นทีเดียว 3-4 คนครับโห
ครับผม
ครับผม
นี่ครับเรียบร้อยครับ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้เลยคือการไล่เคสนี่ก็คือมันไม่ใช่
ขอบบางยางยืด
ว่าจะง่ายๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าการไล่เคสของเบอร์ลินนี่ก็ต้องยิงยางเหมือนกันครับแถมยังไม่พอครับใครที่มีปืนอย่างเขาเรียกว่าอะไรฮะปืน
ใช่ครับ ต้องครับ
EMP ไหมฮะ EMP กันเนาะ ยิงแป๊บเดียวรถพัง นะครับผมยิงแป๊บเดียวรถพังยิงแป๊บเดียวรถพัง นะครับ
ต้องมารอดูครับ
เราจะมีโอกาสไปเจอเบอร์ลินไหมวะอยากไปเล่นประเทศเบอร์ลินวะ ปืนแม่งเท่ดีวะ
โอ้โหต้องบอกเสียงเฉินหลงนี่ลั่นไปทุกไฟจริงนะน้องชาย
ครับ เขาน่าจะให้เมกะโฟนมาครับดูทรงแล้ว
โอ้โหอันนี้ของ DMD หรือเปล่าครับอันนี้
<laughs> ถึงจะน้อยกว่าเยอะกว่าก็เสียงไว้ก่อนนะครับตอนนี้ฮะเฉินหลง
ทำไมถึงแทงเบอร์ลินวะ ทำไมถึงแทงเบอร์ลินวะ มึงแทงเบอร์ลินทำไมวะ จริงๆนะเว้ยคนที่เล่นมาเนี่ยเขาไม่มีใครแทงเบอร์ลินนะยังไงยังไงก็ SMD ยังไงก็อไอ STAR TOWN นะ
Talk business
ครับตู้ครับผม ครับผม
talk เลยนะ talk เลยนะ
นี่ครับดูครับ
เฮ้ย
talk business ครับตรงนี้ฮะ
ไอ้จ้อยมึงอยู่ไหนเนี่ย
การคุยธุรกิจกับสาวๆนะ
อยู่ที่เดิมครับรถอุ้มครับชิวเลยเนาะ
ถูกต้องครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าขับชิวเลยน้องเห็นไหมครับบอกเลย
ปล่อย ที่เดิมเนี่ยปั๊มน้ำมันอยู่ปั๊มน้ำมัน
คนอื่นมีเคสมีศพพี่ต๊อบมาขับชิวๆครับตรงนี้ฮะ
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ตอน ส่งไปอุ้มมาตอน
ได้พี่ ได้ จอยมายังเนาะ
ไอ้ตอนขึ้นตอนไปพากับรถพี่พาขึ้น
รถผมอยู่กับจอยพี่
เนี่ยโอเค
ปั๊มน้ำมันจอย
นี่ครับก็พี่ต๊อตติครับหัวหน้าแก๊งเสียไม่ได้นะใน
ใช่
ไม่นอนไม่นอน
ปัจจุบันตอนนี้ครับ
อยู่ปั๊มน้ำมัน
ครับผม
<laughs> บุรพาขึ้น
บุรพาขึ้นนะ
เวลาเสียงขึ้นอย่างนี้นี่แปลว่าบุรพามาครับ ทุกคนเขาจะรู้จักกันดีครับในนามของบุรพาครับผม
และถ้าเป็นเสียงปกติน้องชาย
ถ้าบุรพายังไม่ขึ้นก็จะแบบอ้าวน้องชายสวัสดีอะไรอย่างนี้เลยนะแต่พอบุรพาขึ้นปุ๊บ
แล้วบุรพามา
เฮ้ยไอ้จอยมาดิ นี่เลยเย็บแม่อย่างนี้เลยครับ
บุรพามานะ
เงียดแม่
<laughs> บุรพา
และสำหรับมิลินซิกมานี่ยังไงครับน้องชายมากระเป๋าอันนี้
คนไหนฮะ
อ้าวซวยครับอย่างนี้บุรพามาไหม คุณตำรวจไล่แล้วหาจ่อยไม่เจอว่าไงครับ
คือมันมีกฎเคสหมดเลยใช่ปะประเทศ
ตรงนี้
เฮ้ยใคร
เนี้ย